อะไรคือกรรมเก่าและกรรมใหม่ ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงซึ่งกรรมทั้งหลายทั้งใหม่และเก่า กรรมนิโรธ และกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลายกรรมเก่าเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมเก่า ภิกขุทั้งหลายกรรมใหม่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในการบัดนี้อันใด อันนี้เรียกว่ากรรมใหม่ ภิกขุทั้งหลายกรรมนิโรธคือความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลถูกต้องวิมุตติเพราะความดับแห่งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมอันใด อันนี้เรียกว่ากรรมนิโรธ ภิกขุทั้งหลายกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า กรรมนิโรธคามินีปฏิปทานั้นคืออริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง ได้แก่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลายด้วยประการดังนี้แลเป็นอันว่ากรรมเก่าเราได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กรรมใหม่เราก็ได้แสดงแล้ว กรรมนิโรธเราก็ได้แสดงแล้ว กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเราก็ได้แสดงแล้ว ภิกขุทั้งหลายกิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ ภิกขุทั้งหลายนั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย